ครั้งที่สี่ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนผ่านประตูผี รับฟังการบรรยายธรรมเรื่อง รวมทุกศาสนา ท่านอรหันต์จี้กง เสด็จปรากฏกาย ตรัสเป็นกรความว่า หมู่มวลเทพ มีน้ำจิตคิดสงสาร ทิพยอาจมิทันนั่ง สู่โลกดึก ใบไม้ร่วง ลมหนาวเหน็บ บ่รู้สึก ในสวนลึก ร้อนละอุ ห่วงประชา พระจี้กง เตรียมท่องนรก เจ้าหยางเซิง รีบขึ้นดอกบัวเร็ว หยางเซิง น้อมรับคำบัญชา นั่งเรียบร้อยแล้ว เริ่มเดินทางได้ พระจี้กง ถึงแล้ว รีบลงจากดอกบัวเสีย หยางเซิง ข้างหน้ามีประตูเมืองเมืองหนึ่ง ด้านบนมีตัวอักษรสามตัว เขียนไว้ว่า ประตูผี ที่แท้ประตูผีอยู่ที่นี่เอง แต่เหตุใดประตูเมืองจึงไม่เปิด แต่ได้ยินเสียงฝูงชนภายในร้องดังกระจองงอแงสนั่นดังมาก พระจี้กง แต่ไหนแต่ไรมา ประตูผีไม่เคยเปิดออก ชาวโลกล้วนบุกรุกเข้ามาเอง ข้าใช้พัดโบกทีเดียวก็จะเปิดออกเอง หยางเซิง ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ท่านอาจารย์เพียงโบกเบาๆเท่านั้น ประตูผีเปิดอ้าออกทันที แต่คนตายไม่มีพัดศักดิ์สิทธิ์จะเข้าประตูผีได้อย่างไร พระจี้กง คนตายแล้วกลายเป็นผี ซึ่งสิ้นสุดในทางของมนุษย์โลก เมื่อมาถึงที่นี่ประตูผีก็จะเปิดออกไปเอง ประตูแดนมนุษย์ปิด ประตูผีก็เปิดเป็นระบบธรรมชาติของโลกและนรกที่แยบยลมาก เดินเร็วเข้า ข้าจะพาเจ้าไปเยี่ยมชมสถานที่ที่หนึ่ง อย่าได้เอาใจใส่ต่อสิ่งไร้สาระเลย หยางเซิง ขอน้อมรับคำบัญชา แต่ภายในประตูผี ฝูงชนมากมายเช่นนี้ เสมือนหนึ่งในตลาดสด มิทราบว่าพวกนั้นจะมุ่งไปแห่งใด พระจี้กง วิญญาณผีเหล่านี้มุ่งไปรับการพิจารณาโทษจากสิบขุมนรก ยมทูตต่างก็ทำหน้าที่นำทางไป วันนี้เราจะไม่เยี่ยมชมสิ่งเหล่านี้ รีบเดินตามข้ามาเถิด หยางเซิง ขอรับกระผม หนทางนี้ขรุขระกันดารมาก จะไปทางใดเล่า พระจี้กง เดินอีกสองลี้ เจ้าก็จะได้รู้ทุกอย่าง หยางเซิง ผู้ที่เดินอยู่ข้างหน้าเรานั้น เหตุใดจึงถูกยมทูตนำตัวคืบหน้าไป พระจี้กง ชนผู้นี้คือผู้บำเพ็ญธรรมแห่งนิกายทรงเจ้า ตอนอยู่ในแดนมนุษย์ ไม่สามารถบรรลุธรรมที่แท้จริง เที่ยวบริภาษศาสนาอื่นๆ ดังนั้นเมื่อตายลงแล้ว ต้องได้รับการลงโทษจากนรก หยางเซิง ตรงหน้ามีหอสูง มีตัวอักษรเขียนไว้ว่า รวมทุกศาสนานั้น เป็นแห่งหนตำบลใด พระจี้กง ก็คือที่นี่แหละ เพราะทุกวันนี้มีศาสนามากมาย และนิกายต่างๆ ก็ล้วนแต่เปล่งปลั่งจรัสแสง พวกลูกศิษย์ไม่บรรลุธรรมที่แท้จริง ต่างโจมตีกันและกัน เลยทำให้สูญเสียซึ่งความหมายของการบำเพ็ญธรรม ประพฤติผิดในเรื่องวจีกรรม เมื่อตายแล้วก็ต้องตกเข้าสำนักธรรม รวมทุกศาสนา เพื่ออบรมบำเพ็ญธรรมอีกครั้งหนึ่ง ข้างหน้าท่านอาจารย์มาแล้ว เจ้ารีบเข้าไปกราบนมัสการเร็ว หยางเซิง กระผมขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ทั้งหลาย ศาสนาจารย์ ยินดีต้อนรับท่านจี้กง และหยางเซิง ผู้ทรงเอกแห่งสำนักเซี่ยเฮียงตึง เราได้รับคำบัญชา ให้ต้อนรับท่านอยู่แล้ว เชิญลุกขึ้นเถิด อย่าได้มีพิธีมากนักเลย พระจี้กง อาตมาพาหยางเซิงมายังที่นี้ ในวันนี้ขอให้ท่านศาสนาจารย์ได้โปรดพาเยี่ยมชม และให้การชี้แจงอธิบายด้วย ศาสนาจารย์ ไม่ต้องเกรงใจ เชิญตามฉันเข้ามายังห้องประชุม เชิญท่านทั้งสองนั่งตามสบาย หยางเซิง รวมทุกศาสนามีความหมายมากมายจริงจัง แต่กระผมไม่ทราบรายละเอียด ขอท่านได้โปรดอธิบายชี้แจงด้วยเถิด ศาสนาจารย์ โลกในปัจจุบันนี้มีศาสนาใหญ่อยู่ห้าศาสนาคือ ศาสนาขงจื้อ ศาสนาเต๋า ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม เรียกว่าศาสนาดั้งเดิมถ่องแท้ แต่ทั้งห้าศาสตร์เดิมเกิดจากเต๋า วงเล็บ ธรรมธาตุ ในบุพกาลนั้นไม่มีคำว่าศาสนา ต่อเมื่อสวรรค์ได้โปรดนักปราชญ์เมธีชน ให้ไปสู่มนุษยโลกอย่างประเทศต่างๆ ประกาศธรรมแทนสวรรค์ สั่งสอนให้มนุษย์ปฏิบัติกฎแห่งสวรรค์ และอยู่ในทางธรรม เพื่อที่มวลมนุษย์จะได้คืนสู่ดั้งเดิม ซึ่งเป็นที่มาของวิญญาณ หากแต่ศาสนาเมื่อวายปราณหรือนิพพานแล้ว สาวกทั้งหลายมีความคิดแตกต่างกัน แยกออกเป็นคนละทาง กลายเป็นต่อต้านซึ่งกันและกัน ไม่บรรลุถึงคำว่าทะเล เป็นที่รวมของแม่น้ำลำธาร และแต่ละศาสตร์ล้วนเป็นเผ่าเดียวกันแต่เดิม ต่างตั้งนิกายของตน ไม่ยอมลงกับใคร อวดอ้างตนเองเลิศล้ำสูงส่ง ศาสตร์อื่นต่ำต้อย ดังนั้นเมื่อตายแล้ว วิญญาณไม่สามารถหลุดพ้นจากชะตากรรม เลยตกมาอย่างที่นี้ เง็กเซียงอ้วงตี ไม่อาจเห็นมวลชนตกต่ำลุ่มหลง จึงได้โปรดจัดตั้ง รวมทุกศาสนาคือ ทุกศาสนาคืนสู่ต้นสังกัด วงเล็บ ต้นธรรม หรือรวมทุกศาสนา เพื่อสั่งสอนอบรม ผู้บำเพ็ญธรรมที่หลงไหล ให้บรรลุธรรมที่แท้จริง แล้วจึงได้ขึ้นสู่สวรรค์ พระจี้กง ท่านศาสนาจารย์พูดถูก แต่เจ้าหยางเซิงยังไม่สามารถเข้าใจถึงความละเอียดอ่อน สู้นำพาไปเยี่ยมชม ถึงสถานที่ไม่ได้ ดังที่สุภาษิตกล่าวว่า ได้ยินร้อยครั้ง ก็ไม่เท่ากับตาเห็นครั้งเดียว ศาสนาจารย์ก็ได้ตามฉันมาเถิด หยางเซิง ห้องโถงนี้มีเนื้อที่หลายร้อยไร่ ข้างในดูคล้ายกับวัดโบสถ์ คนหลายหมื่นนั่งเต็มไปหมด มีทุกชาติทุกภาษา ด้วยประหนึ่งว่ากำลังเตรียมตัวเข้าเรียนในโรงเรียน ศาสนาจารย์ ใช่แล้ว กำลังเตรียมตัวเข้าเรียน ท่านทั้งสองตามข้าไปข้างหน้า นั่งที่ของแขกผู้มีเกียรติ ฟังการแสดงธรรม หยางเซิง ยากที่ในโลกมนุษย์จะพบเห็นสภาพการอันยิ่งใหญ่มโหฬารแบบนี้ บนกระดานดามข้างหน้ามีตัวอักษรว่า รวมทุกศาสนา